นักเรียนคะ ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติของเด็กดี และคุณครูนะคะ ก็อยากให้นักเรียนของคุณครูทุกคนเป็นเช่นนั้นค่ะ
แม่จ๋า แม่เป็นยังไงบ้าง ไหวไหม แม่กินสักหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ยังไม่หิว ลูกทานเถอะ ข้าวมีแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะแม่
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีเงินที่ไหนไปซื้อข้าวสาร ซื้อกับข้าวเนาะลูก
ชีวิตของคนเราต่างประสบปัญหาที่ไม่เหมือนกัน หากมีทางเลือกให้เราได้ตัดสินใจกระทำในบางสิ่ง
เก็บเงินนี้ไว้เถอะ เธอต้องใช้เงินนะ เธอเป็นเด็กดี เอาเงินนี้ไปคืนครูเถอะนะ
บางครั้งในความจำเป็นบางอย่างก็อาจจะต้องทำให้เราต้องตัดสินใจ แต่